สวัสดีค่ะ ชื่ออาริสลาคนหมันนะคะ หรือพี่ไมค์ค่ะ จบการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ เอกวิชาภาษาอังกฤษค่ะ Tracking นะคะที่จบมาจะเป็น Literature Track ค่ะ หรือว่า Track วรรณกรรมนั่นเองนะคะ ปัจจุบันนะคะทำงานอยู่ที่บมจ.สมทนะคะ หรือทุกคนจะทราบกันดีในนามของช่อง 9 ค่ะ ตำแหน่งงานณปัจจุบันที่พี่มายดูแลอยู่นะคะ คือตำแหน่งที่มีชื่อว่า Content Business Lead ค่ะ ก็ตำแหน่งงานเนี้ยที่ดูแลอยู่อะหลักๆแล้วก็จะดูแลใน part ของการเจรจาด้านธุรกิจ การขายซีรีส์ให้แก่ต่างประเทศแล้วก็ในไทยด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะใน part ของวิชาสาขาวิชาที่พี่มายจบมา มันใช้ได้เกือบ 100%อยู่แล้วแหละเกี่ยวกับการดำเนินการ หรือการทำงานเบื้องต้นนะคะ เพราะว่า อย่างที่เล่าไปอะค่ะว่าพี่ไม้ต้องทำกับบริษัทต่างประเทศในการซื้อขายเจรจาเกี่ยวกับซีรีส์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเองการใช้ในการใช้ภาษาในการสื่อสารกับเขาเราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ แล้วก็ รายละเอียดของการเจรจาหรือการต่อรองเรื่องราคาหรือ dealing รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆอะค่ะเกี่ยวกับ ธุรกิจอะมันก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเป็นหลักด้วยนะคะ นอกเหนือไปจากนี้พี่มายได้เรียนใน part ของ literature track แล้วก็จะทำให้มีความ รู้เบื้องต้นเกี่ยวกับตัววรรณกรรมวรรณคดี แล้วก็ชื่นชอบด้วย ในเกี่ยวกับนวนิยายต่างๆนะคะทำให้เรามาต่อยอดในการทำ part กับซีรีส์หรือในหน่วย หรือในเนื้องานที่เกี่ยวกับ entertainment ได้ด้วยค่ะ นอกเหนือไปจากนี้เองนะคะ ในการเจรจาการขายซีรีส์ที่พี่ไมค์ทำอยู่เนี่ย เราก็เป็น partnership กับผู้ผลิตซีรีส์รวมถึงเราก็ช่วยกับทาง partner เราอะโปรโมทซีรีส์ด้วย นอกเหนือจากภาษาอังกฤษที่เราต้องใช้ได้ วิชาหลักที่เราจบมาเราก็มาใช้ เรามีวิชาเสริมวิชารองด้วยก็คือ วิชา PR ที่มีการเรียนอยู่แล้วในปีหนึ่ง ตัวนี้ค่ะก็มาช่วยเสริมพี่มายในการดำเนินการด้วย เพราะว่าในการ on air หรือการปล่อยซีรีส์เรื่องหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือกำลังจะฉายเนี่ย เราก็ต้องสื่อสารให้กับผู้รับชม audience ทราบว่าซีรีส์เรื่องนี้จะ on air เมื่อไหร่ รวมถึงโปรโมทแบบไหนให้มันเข้าถึงคนได้มากที่สุด ดังนั้นนะคะ โครงสร้างของตัว PR เราก็เอามา apply ได้เพิ่มเติมในเนื้องานเราได้อีกด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็การทำงานของตัวเองคร่าวๆให้น้องๆทุกคนได้เห็นว่า ตัว สาขาวิชาภาษาอังกฤษอะค่ะ มันสามารถ Blend in แล้วก็ apply ไปกับหลาย ๆ อาชีพได้เลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเอาของสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยไปใช้กับอะไร นั่นเอง ก็ หวังว่าน้องคงคลิปนี้คงได้แบบสร้างไอเดียหรือแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่กำลังมองหาแล้วก็สนใจ ที่เรียนหรือสาขาวิชาอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ